คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในหน้าจอของเดสก์ท็อปนะครับแต่ว่าในวิดีโอนี้จะชื่อว่า Roblox Blox Fruits นะครับก็หลังจากที่ผมนั้นไม่ได้ลงคลิป Blox Fruits มาสักพักหนึ่งนะครับหลายๆคนก็บอกว่าพี่ไม่เล่น Blox Fruits แล้วหรอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆคือผมก็เล่นนะครับผมก็มีเข้าไปบ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะช่วงนี้ก็คือรออัปเดตนะครับแล้วก็คลิปล่าสุดที่ผมปล่อยนะครับก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเกี่ยวกับ spoil ผลใหม่ในอัปเดตที่15นะครับซึ่งจริงๆหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปอ่ะมันก็ปล่อย sneak peek นะครับที่เป็นวิดีโอมา2วิดีโอซึ่งผมยังไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับก็เป็นว่าเนี่ยผมไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำแล้วคือจริงๆ All Star มันก็จะอัปเดตเร็วๆนี้แล้วแหละแล้วก็วันนี้ไม่มีคลิปลงผมก็เลยขออนุญาตทุกคนนะครับที่ยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วนะครับมาฟังไว้พร้อมๆกันนะครับว่า Blox Fruits ในอัปเดตที่15 สกิลผลปีศาจทุกผลจะเป็นประมาณไหนนะฮะคือจริงๆถ้าใครเคยดูแล้วก็มาดูใหม่กับผมอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากรบกวนกดไลค์วิดีโอนี้ให้ถึงสัก 2,000 นะ 2,000 ขอไม่เยอะละขอเยอะไม่ถึงสักทีนะขอสัก 2,000 ไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้ Subscribe ช่องนี้นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับช่องผมนะฮะก็รบกวนกดด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะถึง 700,000 sub แล้วฮะเราจะลุย 700,000 sub กันเร็ววันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่แต่ว่าขอกราบทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับฝากกด sub ให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะโอเคไหมในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า2คลิปนะฮะจะไปดู2คลิปนะครับของ Gamer Robot นะครับว่าเขานั้นปล่อยอะไรมาบ้างนะครับก็ต้องขออนุญาต Gamer Robot นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในวิดีโอนี้นะครับจะมีเพียงแค่ผมพูดแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์ของ Gamer Robot ที่เขาทำ sneak peek มาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะขอเข้าไปในช่องของก่อนเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาใน Gamer Robot แล้วนะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะครับผมดู sneak peek 3 จบไปแล้วนะครับแต่ว่า sneak peek 4 ผมยังดูไม่จบโอเคไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กด sub ของช่องผมแล้วก็ช่อง Gamer Robot อย่าลืมไปกด sub ด้วยนะครับเพราะว่าในเร็วๆนี้จะปล่อยอัปเดตแล้วนะครับแล้วก็จะมี sneak peek ตัวสุดท้ายนะครับมาให้ดูกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแรกกันเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับโอเค3 2 1 sneak peek 3นะครับไป ขอเบาเสียงเพลงหน่อยนะครับดูกันรอบแรกก่อนดีกว่าดูกันรอบแรกครับอัปเดตที่15นะครับ Roblox Blox Fruits นะครับอ้างอิงจาก One Piece นะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มเป็นเกมของตัวเองแล้ว นี่ผลแมกมาตื่นนั่นเองนะฮะนี่ผมดูมาแล้วนะครับผลแมกมาตื่นฉะนั้นหลังจากนี้ผมจะต้องไปฟาร์มแมกมาให้ได้ skill เยอะ นี่ ดูครับดูครับ อ่ะ เป็นไง นี่ครับ ผลแมกมาเลยนี่แบบใช้พลังผลโอ้โห เดี๋ยวนะมันโยนแบบนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย ดูครับโอ้โหแปลงร่างบินได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันจะบินได้ด้วยทุกคน หลังจากนี้คือผลโลเกียส่วนมากนะมันจะบินได้หมดนะฮะเนี่ยเห็นปะ ส่วนมากผลโลเกียหลังๆอะบินได้หมดอะ <laughs> เดี๋ยวผมขอถามนิดนึงนะครับสำหรับใครที่รู้เฮ้ยเดี๋ยวถามเดี๋ยวเขาถามดีกว่าดูไปพร้อมกันก่อนอันนี้ก็จะเป็น skill ทั้งหมดเนาะก็จะมี skill บิน skill เท skill ปานะครับเร็วๆนี้นะครับ ดูใหม่ดูใหม่อันนี้เขาปล่อยมาใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็นบินนะฮะน่าจะเป็นบิน เน้องน่าจะเป็นบินอันนี้น่าจะเป็นบิน โป๊ะอันนี้บินอันนี้บิน คือในเซิร์ฟน่าจะมีผลลาวาเยอะแหละมันเลยเละๆแบบนี้นะ ผมขอดู skill ก่อนนะครับมีบินแล้วหนึ่ง skill อันนี้ skill ที่คล้ายระเบิดอีกหนึ่ง skill ครับปุ้ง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 เป็นพ่นนะ อันนี้คือดีอ่ะอีกหนึ่ง skill อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็น skill เหมือนกันหรือเปล่านะ อันนี้คือหนึ่งใน15ผลนะหนึ่งในกี่ผลวะผมลืมละหนึ่งใน9ผลดิ ใช่มันคือ1ใน9ผล อันนี้เป็น skill อีกหนึ่ง skill ครับปาไปเลย ก็ดูอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์มันแลดูเยอะนะเอาจริงคือเราต้องไปดูในเกมนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูคือเอฟเฟกต์มันก็แลดูพัฒนามากกว่าเมื่อก่อนอ่ะอันนี้ก็ Blox Fruits กี่ปีแล้วครับมันจะ3ปีแล้วมั้งเนาะใครที่เคยเล่นแผ่นแรกๆก็น่าจะแบบว่าจำความรู้สึกแรกๆได้นะครับว่า skill ผลปีศาจคือมันจะง่อยๆหน่อยนะครับแต่หลังๆนี้คือทุกอย่างเอฟเฟกต์ visual คือมันดีขึ้นมาก และนี่คือทั้งหมดนะครับของอัปเดตที่15 peek part 3นะครับของวิดีโอที่เขาลงนะก็จะเขาจะเล่าว่าเนี่ยในอัปเดตเนี้ยจะมีผลแมกมาตื่นด้วยนะครับจะมีผลพาผลแมกมาตื่นใช่ไหม ก็เนี่ยแหละอันนี้ก็น่าจะแค่นี้นะครับก็ท้ายคลิปก็ไม่น่าจะมีอะไรเขาก็จะขอไลค์ขอ Subscribe อะไรก็ว่าไปนะครับแต่พอถึง 170,000 Subscribe นะครับเขาก็ปล่อยวิดีโอถัดไปนะฮะเนี่ยเขาก็ปล่อยวิดีโอนี้มานี่ทุกคนเห็นว่าอันนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะฮะเราก็จะมาดูพร้อมกัน3นาที น่าจะยาวอยู่นี่ อัปเดตที่15โอ้ sneak peek 4นะครับจะมี sneak peek ตัวสุดท้ายด้วยนะ เฮ้ยผลอะไรอะ ผลเพชรเหรอ เฮ้ยทุกคนผลอะไรอะผลน้ำแข็งเหรอหรืออะไรผลเพชรดิใช่แน่ๆมันเป็นตัวแบบนั้นน่าจะใช่นะ โห solar flare solar flare เอ้ยไม่ใช่ solar flare น่าจะผลเพชรป่ะทุกคนใช่ไหม อันนี้ใครมีข้อมูลครับพิมพ์คอมเมนต์เลยนะแลกเปลี่ยนกันได้นะว่าผลไหนมีผลอะไรเท่าที่เห็นแบบเดากันมาได้นะครับมี4นะครับ4ผลใหม่นะฮะอันนี้คือ4ผลใหม่ที่ปล่อยมาเหรอ นี่ผลเพชรป่ะเนี่ย ผมหวังว่าจะเป็นผลเพชรนะเพราะว่าตัวผมเป็นสีนั้น diamond นั่นไงอันนี้ผมดูไปนิดเดียวจริง diamond ครับ โอ้มันปล่อยเพชรแบบอย่างนี้เลยเหรอ ผมไม่รู้ในอนิเมะมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่า เท่าที่ดูก็น่าจะเฮ้ยผลอะไร มีปีกด้วย อันนี้ผลที่2นะครับผลที่2นะฮะ มีปีกด้วยฮะ โอ้ใช้ปีกเหรอเป็นเผ่าหรือน่าจะเป็นเผ่าเป็นไอ้นี่มากกว่าเป็นผลมากกว่านะ ผล eagle เหรอ นี่คืออะไร อือหือ โชว์ skill นะอ๋อบินบินบิน บินแล้วก็ skill ได้ เฮ้ยโหโคตรเท่ อันนี้เท่จริง โอ้ damage เยอะอยู่นะ Falcon ครับผล Falcon ผลของกัปตันอเมริกานั่นเองคนใหม่ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะว่าใครที่ดูอนิเมะนะครับแล้วก็รู้ว่าผล Falcon เนี่ยเป็นของใครก็ รบกวนนี่คอมเมนต์ด้วยนะผมไม่เคยเห็นจริงๆหรือผมเคยเห็นแล้ววะเอาจริงเท่าที่ผมเป็นนกนะผมเห็นผล phoenix นั่นแหละ ผลล่มเหรอ วะ อย่าบอกว่าผลของ ไคโลผมอ่านถูกเปล่าผมไม่รู้นะขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ถูกผลใครเอ่ย ผลของใครอะ ฝากรบกวนด้วยนะครับทุกคนใครที่รู้เวลาผมทำคลิปวิดีโอแบบว่ารีวิวผมจะได้พูดถูกไงอยากให้ทุกคนนั้นช่วยคอมเมนต์หน่อยว่ามันผลมันเป็นถือล่มแล้วก็ดิ่งลงมานะเหมาะสำหรับการ PVP หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่สาย PVP แต่จริงๆคือก็น่าจะอันนี้อยู่นะ มีผักด้วยนะมีผักมีบินมีลงนะฮะมีลงเนี่ยลง มันเป็นของไอ้นี่ปะของที่อยู่กับแชงเอ้ยไม่ใช่แชงของมีฮอกปะใช่ปะอันนี้ผมไม่รู้นะว่าอยู่กับมีฮอกหรือเปล่า ครบแล้วเหรอ ต่อไปครับผลที่4นี่ ผลที่ผมโคตรชอบเลย เอาจริงๆผมชอบตัวละครมากกว่านะตัวละครกันมากกว่าผล love love อ่ะผลเขาเรียกผลอะไรอ่ะผลของแฮนค็อกอะครับโห ดีมากเลยว่ะสุดยอด ดูผลเนี่ยผล love ก็เท่ดีครับสวยดีเอางี้เอาจริงๆคือผมชอบสีชมพูอยู่แล้วนะผมชอบสีชมพูอยู่ ถือว่าสวยดีครับโอ้มีรัวด้วยเหรอ นั่นเหมือนรัวขาของอันนี้เปล่า น่าใช่เอ้ยเดี๋ยวนะมันหางมัน อย่าบอกนะว่าเป็นเผ่าใหม่ด้วยอ่ะ เผ่าจิ้งจอกเหรอมีหรือเปล่าหรือเอามาเพิ่มหรืออะไรครับเดี๋ยวนะหรือเป็นแค่อันนี้เฉยๆ หรือเป็นแค่ตัว Roblox เฉยๆ นะครับแล้วก็เขาก็บอกว่า 1 201,000นะครับจะเป็น Final Sneak Peek ก็จะปล่อยอัปเดต คือตอนนี้มัน 2 เดือนได้แล้วนะ ที่ปล่อยมาเนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็นี่ก็คือ 4 ผลปีศาจนะครับที่เรียกว่า 5 แล้วกันนะ 5 ผลปีศาจที่ปล่อยมารวมกันน่าจะเป็น 9 นะในวิดีโอผมด้วยนะครับ ก็อันนี้ 1 ผลนะครับ ผล Diamond นะฮะก็ได้ดู skill ไปแล้วนะครับ ต่อมาคือผล Falcon นะครับ ผลนกนั่นเอง นะฮะผล Falcon นะครับ แล้วก็จะเป็นผลของ ไคโลนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า ผลของใครนะครับ รบกวนฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ Falcon ด้วยนะ อันนี้ผมไม่รู้ Diamond ผมพอเห็นอยู่ ผมจำได้ นะครับ อันนี้ผลที่ 3 ต่อมาผลที่ 4 นะครับ ผล Love นะครับ ของแฮนค็อกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็เราจะย้อนไปนะฮะเขาบอกว่ามีทั้งหมด 9 ผลนะ ก็อันนั้น 4 ผลแล้วนะ ขอดูมาอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ Electric Call นะครับ นี่ไง Venom อันนี้คือผลที่ 5 นะครับ ผล Venom อ๋อใครที่ไม่รู้นะครับ จะเป็นผลที่ค่อนข้าง OP นะฮะ แล้วก็ดูเท่มาก น่าจะเป็นผล S ของ อัปเดตนี้เลย ผลแบบพระเอกมากๆนะครับ นี่ ผลที่ 5 นะครับ ต่อมาคิดต่อไปผลที่ 6 นะครับ จะเรียกว่าผลที่ 6 ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นใน 1 ใน 9 นะ เขาบอกว่าเป็น 1 ใน 9 ผลตื่น ก็คือผลพระตื่นนะครับ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นระบบใหม่นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ไปดูที่ช่องของ Gamer Robot ได้นะครับ ไม่ก็ย้อนดูคลิปผมนะครับ ก็มีตอนนี้มีเท่าไหร่เองอ่ะ มี 7 ผลปะ ใช่ไหมทุกคนมี 7 ผลปะอันนี้ 4 นะครับ อันนี้ 4 นะ แล้วก็อันนี้ 1รวมกันเป็น 5 อันนี้ 1 อันนี้ 1 ใช่ครับทุกคนมี 7 ผล แต่คือเขาบอกไว้ว่าเนี่ยครับเขาบอกไว้ว่าจะมีทั้งหมด 9 ผลปีศาจนะครับ 9 ผลปีศาจ ตอนนี้มีแค่ 7 ครับ เหลือ 2 ฉะนั้นในวิดีโอถัดไปนะครับที่เป็น Final Leak Final Sneak Peek นะครับ คลิปที่ 5 เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายเขาก็จะบอกผล 2 ผลสุดท้ายแล้วแหละ เราก็น่าจะมีขอแล้วละขอดาบสักเล่มหนึ่งที่เป็นดาบแบบโคตรเทพอะที่มันคล้ายๆกับแชงหรือที่มันคล้ายๆกับมีฮอกอะครับ แต่ว่าได้ฟรีอะไรเงี้ยอะไรก็แล้วแต่ผมขอแบบสักเล่มหนึ่งเพราะผมเป็นสายดาบนะฮะ ก็ใครที่อยากจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่าลืมที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับว่าอยากให้อะไรเข้ามา แล้วผลอะไรที่คุณคิดว่ามันดีน่าสนใจนะครับ ก็อย่าลืมที่คอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์มาดูคลิป reaction ไปพร้อมๆกัน คือไอแม็กมาผมดูแล้วนะครับ แต่ว่าเอามาให้ทุกคนนั้นได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกคลิปล่าสุดเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะครับ เพราะว่ากะมาดูกับทุกคนนะฮะ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงนะครับผมใกล้ถึง 700,000 sub แล้วฝากกดไลค์กด sub กดติดตาม กดกระดิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้เจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ